และแล้วพี่ช่างเราก็มา ใช้เวลาไม่ถึงห้านาที
บอกว่าจะใส่ของปลอมของปลอม
เอ๋ เอ๋
ว่าพวกมัน
เอ๋บอกว่าฟัง ปานนั่นเลยเตะ
เอาให้เหยียบนิ่มๆทั้งเอาทั้งเอา
โอ้
ถึงทั้งมาเบิ่งก่อนที่ลงไปจ้ะ
ป้าติดเครื่องทำไมอ่ะ
เพราะว่ายกตีนเนาะ
โอ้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 ไม่ไม่ไม่ โอ้ไม่ไม่ไม่
โอ้ย บอกให้มาถอดนอนนี่นั่งเถอะ เปิดมนต์เอาเลย ก็ต้องแก้ว่างสั้นนะ ต้องไปช่วยช่างเบิ้มนะ เขาเว้าเนาะเขาอุ่นกล้าซอย
มือ
ไม่ช่วยนะ
ยังไม่ต้องช่วยนะ
โอ้ก็เห็นมันผู้เดียวได้เฮีย นั่นแหละอยู่ผู้เดียวมัน
อ๋อ
เอา
สรรหาแต่ให้ให้ใส่บ่มงุนงิดนะปานี่ แต่เฮ็ดรถอยู่ผู้เดียวก็งุนงิดพอแห้งเหรอ
เขาก็มีน้ำใจไปซอยอย่าไปเชื่อนะ โอ้ยน้ำใจคนไทยด้วยนะไม่ได้
โอ้ไม่ได้ไม่ต้องช่วยใช่ไหมไม่ต้องช่วย
งานงานเขา
เอออันนั้นงานค่ะ
ว่าเด้ เบิดเขาบอก
อ๋ออันนั้นงานเขา
โอ้กัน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 
อ๋ออ๋อให้ให้พี่บอมทำไปตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ
ไม่เรา
เขาเขาว่ามา
กินเขาแซ่บบ่ล่ะ เออมื้อเนี่ย
ไอ้ไผ่ที่บอกที่สู้นักมวยเก่าได้จี
เฮ้ย
วันนี้
เฮ้ย
มวยเก่า
น้ำเสียน้ำให้
มัวแตะไหวคู่อยู่เอาใส่
โอ้ยตัวรุ่นนี้มันต้องคู่กันมันมีคู่
เฮ้ย
นั่นมือลั่นน่ะสองคนมันมันตัวจัง ยังไม่ขึ้นเลยที่เลยห่างครับ
อ่ะ พอพอ
กินแต่เท่านี้หมดแล้วเนี่ย รถกันนะ ใส่ล่อเขาดิ เสียเขาจัง โอ้ยทำอะไรออกเลยนะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ใจเย็นครับใจเย็น
เออ
เสียนะฮะ
ก็แรงแต่ เอ
ลงมา
เอาควายมันลกมาเนี่ยนะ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 
เออเดี๋ยวค่อยยกขึ้นไหมก็ได้หรอก
เอาแกไว้อย่างอย่างนี้ไม่ทำให้
ต้องเปลี่ยนสองเลยตีไอ โอ้
ใจเย็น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 ใจห่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่หัวหรอ
บริษัทเรามีอะไรสำรองพร้อม
เฮ้ยไม่ชอบอัน
เออมีสองอันหมดละ
ยกขึ้นมา
โอ้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับ
มามาเร็ว โอ้
เบาเบาเบา
เอาเบรกมันน่ะ
ว่างว่าง
แล้วว่างว่างแล้วว่าง การเกิดมาเป็นช่างซ่อม
<laughs> อันนี้จ้าเกิดมาเป็นช่างซ่อมนี่ อืม อะไรเราก็พร้อม ช่างเราก็พร้อม มันก็เลยแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเยอะก็ออกทำงานได้ ตอนนี้ก็ตาต้าก็จัดการดันเคลียริ่งไปเร็วๆ ให้ไวเลยตาต้า ตาตาดันเลย ดันเร็วๆ เฮ้ย อย่าแกล้ง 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 แกล้งทั้งทีต้องเทเป็นกองรถเลย แค่นี้ไม่พอดอก
กูละมึง
เอ้ย
อ่ายาย
พี่บ้อมบอกว่ามันน้อยไป ทำทำอะไรรถพี่บ้อมไม่ได้หรอก อืม คงคอยเหมาเที่ยวฝั่งโน้นคนเดียวเลยจ้า
อะไรนี่เก็บก้อนง่ายๆก้อน เขาสั่นจะรอด
เลือกเทได้ตามอัธยาศัยจ้า ก็นี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ ฝนตอนนี้ก็รินเบาๆ เนาะ แต่ก็อย่ามาแรงเลยค่ะ เมื่อกี้มืดตึ๊บ ตอนนี้คงไม่มาแล้วแหละค่ะทุกคนค่ะ แล้วจะเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ